สวัสดีค่ะทุกท่านโค้ชไกรสอนนะคะ วันนี้นะคะโค้ชไกรสอนจะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับ สรรพคุณสินค้าของผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาสเตอร์ป้อมเน็ตเวิร์กนะคะ ว่ามีสรรพคุณช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะคือตัว ถั่งเช่าทิเบตเห็ดหลินจือแดงนะคะ หรือว่าเรียกคอดี้พลัสเลชินะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่ทำจากสารสกัดจากถั่งเช่าและเห็ดหลินจือแดง ถั่งเช่านะได้สมญานามได้รับสมญานามว่าเป็น ไวอาก้าแห่งเทือกเขาหิมาลัยนะคะแล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพของเรานะขึ้นชื่อว่าเป็นยาชนะนะแล้วก็เห็ดหลินจือแดงเนี่ย เป็นสุดยอดสมุนไพรจีนเช่นกันก็คือว่าเป็นราชินีสมุนไพรนะถั่งเช่าเป็นราชันสมุนไพรเมื่อนำสองตัวมารวมกันนะทำให้ ดูแลสุขภาพในองค์รวมก็คือช่วยปรับสมดุลนะคะร่างกายของเรานะคะให้มีสมดุลธาตุที่ดีขึ้นนะคะอย่างเห็ดหลินจือแดงจะช่วยในการ ดับพิษร้อนถอนพิษเย็นนะยับยั้งเซลล์มะเร็งฆ่าเชื้อเซลล์มะเร็ง ในเรื่องของถั่งเช่านี้จะช่วยในเรื่องของเป็นยาชนะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในหลอดเลือดนะคะช่วยในเรื่องของการระบบไหลเวียนดีขึ้นนะคะแล้วก็ฟื้นฟูตับไตหัวใจม้ามปอดนะคะให้ทำงานได้ดีขึ้น ทำให้ร่างกายของคนเราน่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะอันนี้อยากให้ลองทานดูนะคะสินค้าจะดีหรือไม่นะทุกท่านต้องลองทานดูก่อนถึงจะรู้ว่าดีอย่างไรนะคะ สินค้าตัวถัดไปนะคะคือเป็น คอลลาเจนผสมวิตามินซีนะตัวนี้นะช่วยในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพ ในเรื่องของการฟื้นฟูนะคะผมผิวเล็บฟันหนังกระดูกข้อต่อทุกข้อแล้วก็เยื่อบุตานะคะตัวนี้แหละค่ะที่ทำให้ไกรสอนนะคะจากที่น้ำหนัก80 กว่าโล 90 โลนี่เหลือน้ำหนักประมาณ 59-60 โลได้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์นะคะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะซึ่งเป็นสารสกัดเป็นกรดอะมิโนไตรเปปไทด์นะเป็นสารสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกนะเป็นคอลลาเจนเกาหลีนะคอลลาเจนผสมวิตามินซีซึ่งอย.กำหนดว่าห้ามใส่เกิน 60 มิลลิกรัมต่อ 1 แคปซูลแต่ของบริษัทมาสเตอร์ป้อมของเรานี่ใส่เต็ม max เลยคือ 60 มิลลิกรัมต่อ 1 แคปซูลนะคะเป็นอาหารที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยสามารถอมละลายในปากแล้วนำไปใช้ตามส่วนต่างๆของร่างกายได้เลยอยากให้ทุกท่านได้ทานนะคะทานได้นะทุกเพศทุกวัยนะคะสุขภาพดีไม่มีขายนะคะอยากได้ต้องดูแลเอง คอลลาเจนนี้ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างนะคะทำไมเราถึงต้องทานคอลลาเจน เพราะคอลลาเจนของเราเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยอายุ 30 ปีขึ้นไปนะไม่สามารถที่จะผลิตได้เองได้นะเราต้องทานจากภายนอกนะมันจะมีเราทานเนี่ยอาหารเป็นยาหรือเราจะทานยาเป็นอาหารนะคะเมื่อร่างกายเราเจ็บป่วยนะส่วนใหญ่จะทานอาหารเป็นทานยาเป็นอาหารนะคะเพราะว่ายาเยอะมากนะคะแต่ทีนี้ถ้าพวกท่านนะคะอยากลดยาลงนะคะเราต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของร่างกายเราดีโดยเฉพาะไขมันตัวร้ายตัวนี้ช่วยในเรื่องของการสลายไขมันคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดนะคะเมื่อเราทานไปแล้วเอ๊ะทำไมฉันผอมลงทำไมผิวพรรณดีขึ้นนะคะทำไมหน้าตึงขึ้นเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมี ประโยชน์ต่อชั้นผิวหนังชั้นอิลาสตินซึ่งจะช่วยในการ ปรับโครงสร้างผิวหนังให้แข็งแรงขึ้นให้เรียบเนียนตึงขึ้นนะคะคนที่เป็นฝ้ากระหรือต่างๆนี่เมื่อได้ทานแล้วทำไมถึงฝ้ากระหายไปนะอันนี้คือไม่ใช่โฆษณาชวนเชื่ออันนี้คือจากผู้ที่ทานนะหรือว่าไกรสอนเองเป็นผู้บริโภคนะเมื่อได้ทานแล้วนะทำให้สุขภาพดีขึ้นทุกระบบนะเพราะตัวเองนี้ก็ป่วยเป็นโรค SLE แพ้ภูมิตัวเองป่วยเป็นเบาหวานป่วยเป็นหลายอย่างนะคะจากที่น้ำหนักที่เยอะนะก็ทำให้น้ำหนักลดลงแล้วก็สุขภาพดีทุกระบบนะคะอันนี้คือผู้ป่วยพูดเองนะคะแล้วก็ ตัวถัดมาก็คือเป็นดาวอินคาสกัดเย็นช่วยดูแลนะเกี่ยวกับ มีวิตามิน A ช่วยบำรุงสายตามีวิตามิน E มีโอเมก้า369บำรุงสมองความจำดีมีแคลเซียมมีคอลลาเจนนะคะช่วยทำให้ สุขภาพเราดีขึ้นนะคะดูแลในผู้ป่วยคนที่เป็นเบาหวานเพราะว่า จะ ไปฟื้นฟูตับอ่อนแล้วก็ทำให้การสร้างอินซูลินหรือต่างๆเนี่ยทำให้ดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างนะคะตัวดาวอินคาของเราเนี่ย มีต้นกำเนิดมาจากสายพันธุ์เปรูนะซึ่งเป็นประเทศแถบอเมริกาใต้นะคะมีชื่อเสียงมากกว่า 2,000 ปีดาวอินคาเนี่ยถือว่าเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะคะพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่งเป็นอาหารเสริมนะคะซึ่งเป็นสารสกัดโดยใช้กรรมวิธีการสกัดเย็นนะคะนำมาให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ทานนะคะเพื่อทำให้บำรุงสมองความจำดีนะคะพวก มีวิตามิน A นะดูแลสายตาเราแก้จอประสาทตาเสื่อมแล้วอีกหลายอย่างนะที่มีผู้บริโภคแล้วไปทานแล้วอย่างไกรสอนทานแล้วตอนนี้ก็เบาหวานปกตินะคะตอนนี้ก็ทานแล้วคือทำเห็นผลอย่างไรนั้นท่านต้องลองทานดูนะเราบอกไม่ได้ว่าในร่างกายของเราเนี่ยป่วยเป็นอะไรบ้างทานแล้วมันดีอย่างไรนะคะทานแล้วทำไมผิวพรรณดีสุขภาพดีอย่างเงี้ยนะคะอยากให้ทุกท่านนะมาลองทานผลิตภัณฑ์มาสเตอร์ป้อมด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ